โอเค Live Show โอเค ไลฟ์โชว์
โดยน้ำมันจมูกข้าวผสมน้ำมันรำข้าวและน้ำมันจมูกข้าวสาลีตรายูนิไรซ์
กลับเข้าสู่ OK Live Show ของเรานะครับกับสาวๆไมค์ทองคำ4นะครับซึ่งก็จะมีน้องป๊อปปี้น้องกุ้งน้องน้ำและน้องเฟิร์นนะจ๊ะ
ค่ะ จ้า
เออปรบมือนิดนึงดูเงียบๆ
คือปบตลอด
เออ
เบรกทีก็เข้ามาปบที
มาดูซิว่าใครทักทายอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะได้ฟังน้องๆเขาร้องเพลงสดๆให้ฟังเป็นเพลงที่
เราดูทาง
ฮะ
แพร่ภาพสดก่อน
อ่า
นี่
นะฮะ
ชอบเพลงพี่จอย
เออ FC พี่จ่อยก็มาด้วย
ชอบเพลงพี่จอยกับป๊อปปี้มากเลย
น้องเฟิร์นสู้ๆคือน้องเฟิร์นกำลังแข่งอะไรอยู่จ้าตอนนี้ โอลิมปิกเหรอจ้า
เป็นกำลังใจค่ะเป็นกำลังใจ
ไม่คือแฟนคลับใครก็แฟนคลับเขา
อ๋อ
บางทีแบบเฮ้ยข้อความมีแต่แฟนคลับน้องป๊อปปี้อ่ะเราก็ต้องไปเกณฑ์แฟนคลับของน้องกุ้งมาอีก น้องกุ้งเสร็จก็จะมีแฟนคลับน้องน้ำตามมา
เออ
เขาก็จะต้องสู้กัน
ค่ะ
สุกัญญาแขนโคกกรวด
เอาอีกทีสิพี่
ฉันปลื้มนามสกุลมั่งแขนโคกกรวดนะฮะ น้ำน่ารักสุดๆเลย
เห็นไหมล่ะน้องบอก
เฮ้
แขนโคกกรวดนี่น่าจะแถวแถวโคราชนะ
แล้ว
ใช่น่าจะโคราชนะโคกรวดโคกรวด
เออ นะฮะอยากให้เธอคิดถึงไม่กล้าสาบ
ว้าว
เจอาดง
เจดงคือแอล
FC เรา FC เรา
เขาแอลนี้
เออ
ขอทราบของน้องเฟิร์นอะไร
ชัยยะชัยยะเข้ามานะ
ใช่
ป๊อปปี้สู้ๆนะลูกสาว
ค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ
น้ำหวานชิงช้าบอกว่าห้องน้ำโรงเรียนบัวใหญ่ชิงช้าสวรรค์ อ๋อน้องน้ำไม่ใช่ห้องน้ำเราก็เอ๊ะเกี่ยวอะไรกับห้องน้ำด้วย
กลายเป็นห้องน้ำไปแล้ว
น้องก็เห็น
โอ้ย
อ๋อสายตา
พี่
พี่หนูก็เห็นแบบนั้น
คุณพี่คะ
หนูเห็นว่าห้องน้ำโรงเรียน
อ๋อเหรอ
เอาก็เนี่ย
หนูก็นึกนะคะพี่
ไม่คำเขามันอันนี้
มันติดกัน
มันคือห้องน้ำโรงเรียนเข้าใจปะ
ห้องน้ำโรงเรียนหนูก็นึกถึงห้องน้ำจะมีอะไรต่อห้องน้ำไม่มีอะไรนะ
หนูก็เห็นเหมือนกัน
อืม
หนูก็นึกภาพตามเลย
เออนึกว่าเอ๊ะอะไรมีอะไรในห้องน้ำเหรอ
อันนี้อันเหรอปะ
เออ
น้องน้ำน่ารักเพอค่ะชอบชอบ
ขอบคุณค่ะ
อืม
ขอสาบให้เธอคิดถึง นาทีหนึ่งให้คิดถึงแต่ฉัน
โอ้
โอ้ย
ยมาเป็นเพลง
โอเค
อันนี้คือแฟนคลับใครก็แฟนคลับมัน
เออ แล้วแต่ ก็แล้วแต่
แล้วแต่กันไป
ก็เชียร์กันมาโอ้แบบแต่ละคนนี่ก็มาประกวดใบทองคำสีนี่ก็มี FC เกิดขึ้นกันแบบมาหนาแน่นเลยนะ
ค่ะ
เป็นไงบ้างครับแต่ละคน
ค่ะ
ได้แบบเฮ้ยได้แบบเฮ้ยมีซิงเกิลเฮ้ยมี FC อ่ะมีคนถือป้ายอย่างเงี้ย เฮ้ยอย่างเงี้ย
เอ้ย
เออ แล้วป๊อปปี้เป็นไงบ้างจ๊ะ
ก็
ป๊อปปี้เรียบร้อยจัง
ป๊อปปี้เนาะป๊อปปี้ ชื่อหนูนี่คืออะไรจ๊ะป๊อปปี้มาจากดอกป๊อปปี้เหรอจ๊ะ
หรือว่ายังไง
ป๊อป คือพยางค์แรกอะค่ะ
คือมาจากนางสาวไทยคนที่เขา
จ้ะ
ป๊อปอารยาเหรอจ๊ะ
แม่ชอบ ป๊อปค่ะ
แม่ชอบน้องป๊อปอารยา
แม่ชอบพี่ป๊อปค่ะแล้ว
เออพี่ป๊อปอารยาสวย
ปี้เนี่ยมาจากคือว่าตอน
ปี
ปีเออ
ภาษา
อ๋อป๊อปกับปีนี่แยกกันแยกกันมานะ
มันแยก
เอาแยกกัน
ป๊อปนางสาว
มันมี
มา
ไทย
เดี๋ยวเดี๋ยวชื่อมีที่มา
ที่มา
ใช่
ป๊อปอีกชื่อหนึ่ง
คือป๊ อปคือมาจากป๊อปอารยานางสาวไทย
แต่ปี
ปีไม่ต้องพูดไม่ต้องที่มาก็ได้ไหมคำว่าปีนี่น่าจะ
ปี้มาจากคือว่า
เราน่าจะคิดได้แล้วล่ะ
ก็คือตอนเด็กๆหนูดำใช่ไหมคะ
เอออ๋อ
ทางบ้านหนูเขาจะดำดำปี้ปี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่พี่ปี อ๋อ
อืมดัมปี้
ดำปิดปีแถว
นำปิด
ค่ะ
บ้านพี่จะเรียกว่าดำปิดปี
บ้านหนู
ปีปี
ใช่
ภาคอีสานปี้ปี้
เออ
ดัม
ดำ
อ๋อ
ปี้
ปี้ดำปี้
ดำปีปี
ดำปีก็เลยชื่อป๊อปปี้ แล้วถ้าเราไปชื่อป๊อปแล้วก็เป็นป๊อปปี้
เออ
พับปี
ต่อบ้านพี่ฝนเนี่ยถ้าดำเนี่ยไม่ดำปีเนี่ยคือจะเรียกว่าปีดำมากกว่า
ทำไมพี่ไก่คิดได้เรื่องนี้ น้องงงกันอีก
น้องไม่ทันกับเรื่องอะไรแบบนี้
ปี้
เออปอปปี้ที่มามีที่มา
มีที่มาของชื่อป๊อปปี้กุ้งมีที่มาไหมลูกชื่ออะไร
อ๋อชื่อหนูเหรอคะต้องมาตั้งแต่ตอนที่คุณแม่ท้องเลยค่ะนี่ต้องย้อนค่ะ
มีว่ะ
มี
แล้วเราเนาะแม่กิน่กุ้งเหรอจ๊ะ
ใช คุณแม่ชอบ
หรือแม่แพ้กุ้ง
ทานกุ้งทานกุ้งแบบ
อ๋อตอนท้อง
ตั้งแต่เริ่มรู้ว่าตัวเองท้องจนคลอดเลยทีเดียว
อ๋
อืม
ใช่แบบกินกินกลาง
อ
ก็เลย
คืนนี่ก็งม หา
งมกินแต่กุ้งหากุ้ง
ถ้ากินดีมาก
งม
ไม่ใช่ท่ากินนะคะเมื่อกี้นี้
ค่ะ
น่าจะเป็นท่าฝิ่นมากกว่า
ไม่ใช่คือเหมือนกับว่า เหมือนกับแม่ก็บอกว่าเนี่ยเวลากลางคืนแม่จะแบบจะมีกุ้งแห้งสมัยก่อนนะคะจะแบบซื้อกุ้งแห้งมาใส่ถุงแล้วก็ไว้หัวนอน
อ๋อกินแต่
อ๋อ
ก็
อ๋อ
กินกุ้งแห้ง
กินแบบ ใช่คือกินทุกกุ้งคือแบบให้เจอกุ้ง
แม่ แม่ฉกกุ้งแห้งกินอย่างนี้กรอกปากอย่างนี้
ใช่
มีปะเป็นเวลานะ เออ
เหมือนอาหารไก่ <laughs> เปิดมาเป็นเวลา
เออเออแม่ happy กับการกินกุ้ง
ใช่ค่ะแล้วก็ใช้พอคลอดออกมาแม่ก็เลยตั้งชื่อว่ากุ้ง
อ๋อ
เออแม่กินกุ้งเป็นชีวิตจิตใจ
ใช่หนูเกิดมา
ตอน
เออ
หนูก็ชอบหนูก็อยาก
ท้อง
เออเออหนูก็กินกุ้งนี่ใช่ไหมจ๊ะ
กิน กินค่ะกินทุกอย่างหนูไม่เคยแพ้อะไร
แต่ล่าสุดเห็นกินมะม่วงเห็นล่าสุดเห็นกินมะม่วงปลาหวานอยู่ข้างนอก
จ้าจ้าเห็น ลักษณะไม่น่าแพ้อะไร
หนูเจริญอาหารมาก
น่าจะกินได้ทุกอย่าง
เออเออ
มีไหมลูกที่มา
ห้องน้ำเหรอคะห้องน้ำก็
ไม่มี
นอหนูแม่ชื่อนอหนูแล้วก็แม่บอกว่าชื่อน้ำเนี่ยเป็นชื่อแบบว่า
อ๋อจ้ะ
คือน้ำไม่มีใครขาดได้
อ๋
อื
ใช
อ
อ๋อเขามีค่วามหมายพี่
เอ
แม่ก็เลยให้ชื่อน
อเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้
ี้ ใช่ไม่มีใครขาดน้ำได้
อ
ไม่ว่าจะเป็น
ืม
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ในโลกนี้ต้องมีน้ำ
มี
ใช
นะ
น้ำ
่
โอ้โหความหมายลึกซึ้งมาก
ร่างกายเราก็ต้องการน้ำ
ใช่
แล้วเฟิร์นนะจ๊ะ
ของหนูไม่มีค่ะ
ไม่มีอะไรคือ
นึกคือ
ไม่มีชีวิต
อยากชื่อก็ชื่อ
พ่อ
<laughs> อยาก
ม <laughs> อยากจะชื่อ
ชื่อ
พ่อเท่าเอ้ยอะไรนะเออ
เออ
แม่
พ่อเท่า
ถ้าภาษาบ้านหนูก็
ตานะคะพ่อเท่า
พ่อเท้าพ่อเท้า
เออขอทาง
อ่า
อยากชื่อก็ชื่อ
แม่เอ้ยอยากชื่อก็ชื่อ
ใช่
แม่เดินมาอ่ะสะดุดอ่ะเฟิร์นสะดุดใบเฟิร์นอ่ะสะดุดต้นเฟิร์นหน้าโรงพยาบาลอ่ะชื่อนี้แหละ
และ
อ่ะ
พ่อเท้าว่าไงพ่อเท้า
ว่าเจ้า
เพราะเอาตาหนูนะคะแกก็จะอยู่ๆแกก็พูดขึ้นมาเองไม่ได้คิดจะ
ตาตา
อ๋อ
ตั้งอะไรก็เรียกไอเฟิร์นไอเฟิร์นมาตั้งแต่เด็กๆใช่
เลอ ตาก็แบบปึ้งขึ้นมาอย่างนี้
ใช่
ที่แม่หนูเล่าให้ฟังนะแล้วก็ที่บ้านเขาก็เลยเรียกกันมาเรียกตามที่ตาเรียก
เออ
อืม
แค่นั้นเอง
อืมอืมอืม
คือไม่มีอะไร
ไม่มี
เป็น
ไม่มี
อะไร
พืชที่แข็ง
อะไร
อยากชื่อก็ชื่อ
แรงหรือเปล่า
ฮะ
เออ
เป็น
อืมอืม
เป็นพืชที่แข็งแรง
พืชที่แบบแข็งแรงอ่ะ
ทนทุกสภาพ
ทนอ่ะเฟิร์น
ครับครับก็อาจจะเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรก็ได้
ทนไปอีก
อ๋อ
เออ
หนู
เขาอยาก
พี่เฟิร์น
คนสมัย
หนูอุตส่าห์สร้าง
เรียน
ก่อนไงเออ
อะไรให้นะ
โอ้ยไม่ต้องสร้างเหมือนคนสมัยก่อนไง
พี่ทำลายความตั้งใจของน้ำน้ำอุตส่าห์สร้างให้แล้วพี่ไก่ไปทำลายของน้อง
หนูอุตส่าห์สร้างอะไรให้
เออน้องอุตส่าห์สร้างอะไรให้
อุตส่าห์ก่อขึ้นมา
น้องคิดมาให้แล้ว พี่ไปทำลายน้องอีก
เออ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 
ความหวังพังเพไปอีก
เอาก่อนคนนอกใจยังไงเราต้องฟังนะ
ต้องฟังแล้วเดี๋ยวหมดเวลาอีกก็ไม่ได้ลอง
เออแล้วเดี๋ยวต้องร้องอีก3 คนเนี่ย
อุ้ยทันไหมล่ะทันสิ
แต่ละคนจะร้องเพลงอะไรบ้างบอกพี่มองไว้ก่อน
เมดเล่เลย
หนูต้องฟังหูลูกฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หู
ฟังหูไว้หู
หนูกุ้งจะร้องเพลงอะไรจ้าหนูกุ้งจะร้องเพลงอะไร
เพราะดนตรีมันจะอยู่ในนี้
เอาเพลงที่พวกเราประกวดเหรอคะหรือว่า
ดูเหรอคะ
ได้ได้แล้วแต่เลยหนูอยากร้องเพลงอะไรร้องมาเลย
ของหนูเอาน้องนอนไม่หลับแล้วกัน
น้องนอนไม่หลับ
จ้ะ
หัวใจมันกระสับกระส่ายเราไม่
มา
ให้พี่ได้เต้น
ได้หัวใจอะไรนะ
คนเคยเห็นหน้าแล้ว
เออเออเออ
เต้นไม่ได้ลูกเดี๋ยวกล้องร่วง อย่าเต้นแรง
จ้าจ้า จ้าจ้าเออเออเดี๋ยวกล้องล่วงลงมาปุ๊กปักนะ
ค่ะ
พร้อมยัง
หนู ไม่เต้นสักวันหนึ่งนะโอเคนะหนูต้อง
ถือว่าเห็นใจพวกเรา
มันอดไม่ได้
อดทนไหมหนูจิกมือไว้อย่างนี้นะ
จิกกันลูกจิก
จิกมือ
พี่กำลังบอกหนูหรือบอกพี่
ครูพวกเราจะเต้น
พวกพี่
เต้นไม่เป็น
พวกพี่เต้นไม่เป็นเต้นไม่เก่ง
โอเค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 
พอไปเที่ยวเทคพี่ทำได้แค่ยืนอย่างเงี้ย
อ่า
ยืนแล้วก็มอง
แอลยืนแอลผู้ชาย
ยืนแค่เต้นไม่ได้เลยเต้นไม่ได้เดี๋ยวเสียสภาพ
โอ้ย
เต้นปุ๊บเป็นไงหมดเลยนก
หมดนกแฮว ไม่ต้องกินเหล้าด้วยยืนเฉย
ยืนเฉยๆแล้วก็
ห้ามกินถ้ากินก็พัง
แล้วก็หรี่ตา
ยืน
หนูชอบ
หลี
มอง
ตาพี่จังเลยอ่
ตา
ชอบตาพี่หรี่ตา
ะ
ถือแก้วแล้วใส่
เบาๆ
เสียแล้วอยู่หน้าห้องน้ำ
น้ำมันลม อ่อย
ปวดฉี่
หรือแอล
ปวดฉี่
ไม่
อยู่นั่ง
ยืนว่า
ชอบกินห้องน้ำ
เผื่อมีใครสนใจบ้าง
ข้างล่างเต้นไหมพี่
ดิวดิว
เผื่อมีใครคิดว่าเอ๊ะเป็นชักโครกหรือเปล่า ขึ้นมาเหยียบนิดนึง
รอคนมาดิว
รอคนมาคิดว่าเป็นชักโครกแล้วขึ้นมาเหยียบเรา
เออไม่เอาพี่น่ากลัวจังพร้อมยังลูก
แล้วกุ้งร้องเพลงอะไรจ๊ะ
ค่ะเพลงแฟนเก็บแล้วกันค่ะ
แฟนเก็บนี่ไง
แฟนเกลียดจะไปเจ็บอย่างคนเป็นน้อย
เออแต่ก็แต่นิดนึงเออ
แต่
แล้วทำไมใหม่อย่างงี้ไม่ได้
แล้วของน้ำนะจ๊ะร้องเพลงอะไรนี่จ๊ะ
เอาเพลงคนเคยเห็นหน้าแล้วกันค่ะ
ดวงตาคงทองนิดนึงสิ
เห็นไหมล่ะก็ต้องมาข้างนี้อยู่แล้ว
ค่ะ
สงสัย
ใคร
ใคร
นะเคย
เหมือน พี่เหมือนร้องเบลล่าตอนแรก
เลยไม่ใช่ว่านี่คือพี่เจิน
อ๋อพี่
สง
อ๋อ
สัย ใครนะเคยเห็นหน้า เรียกพี่ว่าเรียกแมวเรียกแมวเจินเจินเดี๋ยวนี้
แม่ก็มา <laughs> แม่ก็มาน้องจะได้ลองไง เสียเวลาตรงนี้
อ่ะเอาเสียเวลาตรง เรื่องนี้แหละ
เออปากก่อน
อ้าวจัดมาเลยกอดคนนอกใจ
ได้เลยค่ะ
โอ้ยเลิศอ่ะ เลิศมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฟินมากเลยเราปลาบปลื้มเพลงนี้อยู่แล้วอะเนาะ
ใช่
แล้วก็
เราฟังแล้วเราก็ happy
โอ้
เดี๋ยวหาอีกเพลงก่อนให้น้อง
แฟนเก็บนิดนึง
เป็นเก็บอยู่แบบเจ็บยังคนเป็นน้อย
แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆยังคนเป็นน้อย
ที่เจ็บยังคนเป็นน้อย มีหน้าที่คอยอยู่อย่างใจ
มีหน้าที่คอย
ที่เธอเป็นอันนี้นะพี่เนาะอันนี้นะพี่เนาะตุ้งติงมา
ตุ้งติง
เอาข้างบนเสียงข้างบน
เอาผมก็ตุ้งติงอะสิ
เหมือนกันแหละ เดี๋ยวกันเดี๋ยวดู SMS หน่อยสิดู SMS หน่อย
SMS น่าจะไม่มีอะไร
ไม่
โอเคทีวี
เออ
ฟังทีไรสุดยอดตลอดเป็นกำลังใจให้นะ
พระเอกนางเอกมิวสิกก็มา
ปรบมือรัวๆให้ป๊อปปี้ด้วย
เออ เลิศอ่ะ
happy จ้ะ
ฟังแล้วอินจังเลยหนูมีประสบการณ์แบบนี้ไหมคะ
หนูเป็นคนชอบฟังเพลงช้าๆ
หรอ
เออ
อย่างเงี้ยอยู่อะค่ะ
แล้วหนูจินตนาการยังไงหนูแฟนเฟิร์นหนูก็ไม่มี
ดู MV เอาค่ะ
หรอ
<laughs>
ดู MV แล้วเราอินอย่างเงี้ยหรอ
เหมือน เหมือนยังไงอะก็คือแบบ เราดูเหมือนดูหนังอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะ
เอามาดูหนังแล้วเราก็จำซีนนั้นไว้อย่างเงี้ยหรอ
ค่ะ
อืม
เออเราก็ชอบดู MV เนาะ
ใช่ MV
โดยเฉพาะ โดยเฉพาะเราดูอะไรดูพระเอก
MV
MV เงี้ยหรอ
พระเอก MV
happy จังพี่เรื่องนี้ โอ้ยน้องลืมปิดก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวน้องจะเดี๋ยวมันดัง
เออเออเออ โอเคลูกทุ่งทีวีมีใครทักมา
ไม่มี โอ้ยนี่ไม่มีแต่น้องแอนน้องแอนจากระยอง
เออ
อันนี้ก็จะเป็นเขาจะชอบขอเพลงน้องป๊อปปี้อยู่แล้ว
เออ เออใช่ใช่ใช่
ทุกวัน
อ่ะแฟนเก็บนิดนึง
แฟนเก็บอยู่ไปเจ็บยังคนเป็นน้อย
ได้ค่ะ
อันนี้หนูก็ต้องจินตนาการเหมือนกันว่าหนูเป็นแฟนเก็บ
ใช่ค่ะเพราะว่าไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้เลย
อืม
ไม่เคยมีแฟน
ไม่มีแฟน
ไม่เคยมีแฟนใช่
โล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 ทำไม
แล้วหนูเป็นคนร่าเริงอย่างนี้หนูแปลกใจตัวเองมาก
ผู้ชายไม่กล้าเข้ามาไง
<laughs> เขากลัวหนู
พี่ก็เป็น
ผู้ชายกลัวความร่าเริง
พี่ก็เป็นพี่ก็ไม่มีผู้ชายเข้า
เอ๊ะ ร่าเริงไป
อืม
กล้าพูดเนาะ พูดเพื่ออะไรจ๊ะแสดงความบริสุทธิ์ของตัวเองเหรอหรือไง
ใช่เราก็จะได้มีอะไรใครมาแอวเรา โอ๊ย
ผู้ชายเห็นเราสนุกเราไม่กล้าคุยด้วย
ใช่บางทีเขารู้ว่าเอ้ยคิดว่าเรามีแฟนแล้ว
เหมือนที่เจนนิเฟอร์คิมบอก
อืม
คือเห็นฉันสนุกแบบนี้ฉันก็คันนะ
เออ
โอ้โห
แรง
ช่วยเข้ามาหน่อย
ช่วยเข้ามานิดนึง
ผู้ชายเข้ามาปุ๊บอ่ะเป็นเพื่อนกันอีก
ใช่ไหม แล้วน้องไม่เข้าใจกับเรื่องนี้นะ
ไม่เข้าใจน้องไม่รู้น้องร้องแต่เพลง
จ้ะ
เออน้อง
น้องไม่เข้าใจเรื่องแบบ หลับ เรื่องเลื่อยเปื่อยของพวกเรา
แต่เฟิร์นน่าจะเข้าใจ เฟิร์น
เฟิร์นรู้เรื่องอยู่
เฟิร์นรู้แต่เฟิร์นไม่ค่อยพูด
เฟิร์น อินกับเพลงน้องนอนไม่หลับ
หัวใจมันกระสับกระส่าย
ทำท่าจะจิ้มตรงนั้นจิ้มตรงนี้
จีนนี่โอ้ยหนูก็ตกใจตื้น
ไม่ต้องจินตนาการเฟิร์นบอกสำหรับการร้องเพลงน้องนอนไม่หลับ
เออ
เพราะว่าเป็นทุกคืน
เออ
ชอบจิ้ม
ชอบจิ้ม
อ่ะชอบจิ้มไปอีก
อุ้ย
ชอบจิ้มสับปะรดนะจ๊ะกินก็ชอบจิ้มไม่กินก็
อันนั้นหลิว ไปแล้วไปเรื่อยเปื่อย โอเคไหมลูก
อ่ะไปที่มาที่แฟนเก็บดีกว่า
ค่ะโอเคค่ะ
ถ้าดังแล้วบอกพี่ถ้าดังมาก
อ่า
พี่บอกให้
จินตลีลาตลอดเวลา
เต้น
เออ
นางเต้นอยู่
ใจ
จ้ะ
ขนาดเพลงช้านะนางเต้นได้นะ
พวกเรายังเต้นเลย แล้วนับภาษาอะไรกับเฟิร์น
เออสงสัยใครนะเคยเห็นหน้าเดี๋ยวสักครู่หนึ่งจะได้
ใช่สงสัยใครหนูเคยเห็นหน้า ชื่อเพลง สงสัยใครหนูเคยเห็นหน้า
เออทำไมชอบเพลงนี้จ๋า
มันหวานหวานดีค่ะ
เข้ากับน้าเรา
หวาน เออ
เอากับนะ
น้าว่ะ
ชอบเพลงหวานหวาน
อืม
มีคนบอกว่าอยากจะให้น้องเฟิร์นร้องเพลงน้ำตาโนรา
อ๋อ
เออเมื่อกี้ หนูประกวดเพลงนี้ด้วยเหรอ
อ๋อ
ไม่เคยค่ะแต่ว่าเคยร้องลงเฟซของตัวเองอะไรแบบนี้
อ๋
อ๋อ
จ้ะ
อ
น้ำตาโนราเออเออเออแต่ว่าวันนี้น้องจะร้องเพลงน้องนอนไม่หลับ
cover
หัวใจมันกระสับกระส่าย
เออ
เหมือนคนไม่บาย อุ้ย <laughs> มีต่อเนื้อ
ไม่หายมาหลายสิบปีเออเอาละเริ่มต่อกันละ เริ่มจะต่อกันละ
สักครู่หนึ่งกลับมา
จ้ะ
นะจ๊ะรอฟังแป๊บหนึ่งนะ